ทางฝั่งของ vivo เขาก็พยายามจะตอบโต้
อืม
เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อวานค่ะ
เมื่อวานวันอาทิตย์ทางทางทาง ทาง Facebook ของกาด vivo
ค่ะ
เขาก็ โพสต์ข้อความทวงกระเป๋าหนังสะพาย
ตามหากระเป๋า
ตามหาสะพายหนังกระเป๋าหนังสะพายของโตโต้โดยระบุว่าข้างในมี
ของโตโต้ อืม ข้างในมีเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทแล้วก็มี ไอแพด ด้วย อืม
ในโพสต์ของของของ vivo ระบุว่าแสนเจ็ดเป็นเงินบริจาคจากคุณหมอท่านหนึ่ง
คุณหมอท่านหนึ่งนำมามอบให้เพื่อไว้ซื้อเครื่องมือ เอ อี ดี จำนวนสี่เครื่อง
โอเค
อืม
ไม่ทราบว่าเป็นคุณหมอคนที่ถูกรวบไปด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องนี้ยาวไม่แค่นั้นครับในเวลาต่อมาในเวลาต่อมานะ
ใช่ค่ะเป็นคนเดียวกันอืม
ใน Facebook ของกับ vivo ก็ได้ก็ได้ ก็ก็ก็ได้ทำกราฟิกขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ได้ทำกราฟิกขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วก็โพสต์ขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
กราฟิกชิ้นนี้สร้างจาก
อืม
ภาพของผู้ชายสองคน
อืม
สร้างจากผู้ชายสองคนเอากราฟิกขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่ะขึ้นดูเลยนะคะอืม อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะภาพค้างนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าไปก่อน
ครับครับนะครับ
ค่อย <laughs> ๆเล่าไปก่อนคุณดนัยคะอืม ภาพค้างนิดหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ค่อยๆบรรยายเดี๋ยวภาพมาปุ๊บเก็ตเลยอืม
ก็คือก็คือ ก็คือ ทางทางทางการวีโวเนี่ยเขาก็เอาภาพผู้ชายสองคน
ค่ะ
ถ่ายจากชั้นห้าอาคารจอดรถเมเจอร์โยธิน
ค่ะ อืม
ถ่ายจากด้านหลังนะ
ค่ะ
ถ้าภาพพร้อมขึ้นจอเราก็จะเห็นว่าผู้ชายตัวเตี้ยกว่าซ้ายมือก็คือก็ก็คือด้านหลังของโตโต้
อืม ค่ะ
ส่วนผู้ชายที่ตัวสูงใหญ่กว่าทางขวามือของภาพถ่ายจากด้านหลังเช่นกัน
อืม
นั่นก็คือตำรวจนอกเครื่องแบบ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะ
อืม
ทางทีมงานของ vivo เขาก็ทำกราฟิก
อืมชี้โฟกัสเลย
ทำวงกลมชี้ไปที่สะพาย
ตามหากระเป๋า อืม
เอ่อไปที่กระเป๋าใบหนึ่งที่ตำรวจนอกเครื่องแบบสะพายอยู่
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเสื้อสีน้ำเงินกำลังสะพายกระเป๋าใบนี้อืม
แล้วก็ระบุว่าแล้วก็ระบุว่านั่นก็คือ นี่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 
กระเป๋าของโตโต้ใบนี้แหละอยู่กับตำรวจคนนี้
กระเป๋าของโตโต้ไปอยู่บนไหล่ ของตำรวจนอกเครื่องแบบในกระเป๋ามี ไอแพด ในกระเป๋ามีเงินสดแสนเจ็ด
ใช่ค่ะไม่ได้ถูกส่งไปยังตชดพร้อมกับโตโต้เขามีการระบุด้วยนะ
เอามาคืนด้วย เอามาคืนด้วย เอามาคืนด้วย
อืม ค่ะ ตามหากระเป๋าค่ะมาสองวันแล้วค่ะอืมอืม